วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวมาทำบุญที่ อุทยานวิหารเซียนปากช่องค่ะ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนะคะ สถานที่แห่งนี้ไม่เสียค่าบริการค่ะ ด้านในอากาศเย็นสบายไม่ร้อนค่ะ ลมโกกเย็นสบายค่ะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ตำหนักเซียนเป็นแหล่งไหว้เทพเจ้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตนะคะ เสริมดวงเสริมบารมีค่ะ เป็นศูนย์รวมเทพสามนิกายนะคะ ภายในประกอบด้วยวิหารเซียน วิหารหมื่นพุทธ และอุทยานสามเซียนค่ะ มีพระแม่กวนอิมหรือเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ปางพันมือ เนตรพันกรค่ะ สามารถเข้ามาทำบุญไหว้พระ ไหว้เทพเจ้า และถ่ายรูปภาพสวยๆได้ค่ะ อุทยานวิหารเซียนปากช่อง แหล่งรวมเทพเจ้าจีนนะคะ เป็นลัทธิเต๋าค่ะ ที่มากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศโอบล้อมด้วยภูเขาค่ะ สามารถมาสักการะขอพรได้ทุกวันนะคะ ที่นี่ก็เปิดบริการตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศบริเวณรอบๆนะคะ สวยงามมากค่ะ ร่มรื่นร่มเย็นมากค่ะ อากาศไม่ร้อนนะคะ ลมโกกเย็นสบายค่ะ เหมาะแก่การพักผ่อนมาเช็คอินเซลฟี่ถ่ายภาพ มาทำบุญได้ค่ะ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นปีนักกษัตริย์นะคะ ปีนักกษัตริย์ สิบสอง ราศีค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นรูปร่างแปลกๆเยอะค่ะ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นองค์พระสังกัจจายนะคะ มากราบไหว้สักการะบูชาท่านได้ค่ะ อนุโมทนาบุญสาธุนะคะ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นเซียนองค์เทพ นี่ค่ะ หลายองค์เหมือนกันนะคะ ขี่เต่าหรือขี่มังกรไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นรูปร่างทรงแปลกๆนะคะ ก็จะมีองค์เทพต่างๆอยู่บนหลังมังกรนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนี้ก็จะเป็นระฆัง ระฆังค่ะ ระฆังของคนจีนนะคะ เป็นระฆังยาวค่ะ รูปทรงแปลกๆนะคะ นะคะ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นเซียนนะคะ เซียนสามนิกายค่ะ เป็นองค์เทพสาม สามองค์เทพเจ้า ที่รวมทั้งหยินและหยางนะคะ องค์ศาลเซียนที่อยู่ด้านหน้านี้ก็จะมีชื่อว่าปกเยียงไถหรือหรือสุนเอียงเจ้าซือนะคะ แล้วก็จี้แซะเกาะหรือจี้กงอ้วฮุก เซ้งเจงตังหรืออ้อเอี้ยหุ่งเซี่ยโจวนะคะ พระเจ้าสามนิกายนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ M สาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ